เรื่องราวแผ่นดินพม่าใต้ไว้สักครู่ ยอดขุนพลบารองแห่งแผ่นดินพม่าเหนือ พระเอกขี้อ้อนน้องกร รัชชานนท์ นางเอกหงฟ้า ศรทอง
งามเหลือเกินช่างเฉิดเชยสะดุดตา เหมือนเทพธิดา นางฟ้า จำแรง เชื่อได้ ที่ไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่าคิดแกล้งให้น้องต้องคอยห่วงหา คำพร่ำวอนจากพี่กรรัชชานนท์ เราสองคนร้องรำเคียงคู่กันมาพี่บอกตรงๆกับน้องหงฟ้า พี่ให้สัญญา ไม่มา ห่างไกล
ต้องยืนยันประสาน ใจ จะมีรักเดียว ไม่เที่ยวจีบใคร
จริงๆนะ
ถ้าพี่จริงใจ น้องก็จริงจัง พวกเจ้าชู้ ไม่รู้จะฟัง
ใครเขาบอกมา
พระเอกคนนี้มีชื่อโด่งดัง หากเธอกลัวกลัวรักพัง ระแวงระวังกลัวพังพลาดไป
ไม่มีพี่ไม่มีคำว่าหลอกลวงจะเฝ้าตามห่วงดังดวงใจ จะเป็นคู่ชีวิตจะไม่คิดมีใหม่
ได้ฟังวาจาแล้วไม่น่าวางใจ กลัวว่าพี่หนีไปแล้วมีใจ รวนเล
ไม่เคยพี่ไม่เคยมาโกหกใคร จะนานแค่ไหน ใจทุ่มเท นางเอกคนนี้มองแล้ว เสน่ห์
กร รัชชานนท์อย่าเป็นคนเจ้าเล่ห์เพราะว่าพระเอกลิเกมีเหลี่ยมเล่ห์ลวดลา
ใครเขาบอกมาไปได้ยินมาจากไหนฮะ
เยอะแยะเลย
จริงเหรอพี่ไม่เคยได้ยินเลย
ถามแม่แม่ดูสิ
ไม่ลืมพี่ไม่ลืมชื่อ หงฟ้า ไม่สร้างปัญหา ให้วุ่นวายก่อนรัชชานนท์เลยเล่กลอุบาย
เรื่องหน้าเวทีคงไม่มีแน่นายจะยืนอยู่เคียงกายแบบนี้ไป ทุกงาน
ขอบใจนะ ที่เจ้าให้ความรักความจริงใจต่อข้า
และพบกับ ดาวร้ายฝ่ายหญิงประจำทีมงานครับนี่คือ น้องปิ่นมิก อนันดาครับ
ดูหรือ นางพี่ใจคดมาทำเหมือนรถแย่งคิว มานี่
อะไร
อะไรเนี่ย
เรื่องอะไรของเธอเนี่ยฮะ
มานี่เลย ทำไมทำแบบนี้เพคะ
ทำแบบนี้ทำแบบไหนล่ะ
ดูหน้า ก็หนากว่า5 นิ้ว
พี่ไม่รู้จักนะ
ดูด้านกว่าผิวถนน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อายุแก่กว่าปัญหาร้ายสุดจากบรรยาย สรุป หากถูกใครเหยียบก็คงไม่ยุบหากถูกใครทุบคงไม่ย้อน
อะไร
แต่ เรามันหนา
ใครวะเนี่ย
กว่าตาช้าง
พี่ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้เนี่ย
หากใคร คิดความขอชน ทำอะไรกันเนี่ย
ทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะมาทำไมตอนนี้
ทำไมฉันจะมาไม่ได้
ก็ปกติเธอก็ไม่ค่อยได้มาอยู่แล้วนี่
ไม่รู้เรื่องเลยนะ แม่นางร้ายใจเหี้ยม มาใช้ เล่ห์เหลี่ยมข่มเหง
มีไส้หรือเปล่าฮะ
หากใครเป็นผัว
ทำไม
นี่
คงตัวเก่ง
ตัวแค่นี้เดี๋ยวผลักปิวเลย
เพราะเธอ
สงสารตัวด้วย
นั้นเก่งยกก่อน
ฉันมีก้นอย่า
ถ้าหากเป็นไพ่ คงได้หลายเด้งเพราะเธอ นั้นเก่งสับปะรด
ตายแล้วปากดีจริงๆเลยนะ
ใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยพูดแล้วค่อยจากัน
ฉันไม่ยอมนะ
หล่อมากซะด้วย
นั่นแหละ ทางนั้นก็ดี ทางนี้ก็เด็ด
พี่กรณ์จ๋า
อะไร แหม หายไปนานนะเราอะไปไปมาๆพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะจริงจังได้แค่ไหนไง
จริงจังกับฉันได้ฉันใหญ่กว่านู้น
อะไรใหญ่
ใจฉันใหญ่กว่า
อ๋อ
แน่
ทางนั้นก็ดีทางนี้ก็เด่น มาส่งเสียงเอ็ดเออะ มาเอ่ยวาจา วิสาสะ มาพูดเรื่องอกุศล
ต้องเลือกฉันนะ
พี่เป็นชาย จะชั่วดี นี่ ใจเย็นๆนะ ยังไงก็แล้วแต่ พี่ก็รักหนูคนเดียวพี่ไม่เคยรักใครเลย
ไม่รู้ว่าหนูไม่ยอมหนูโมโหแล้วนะ นี่โมโหแล้ว
จะไม่ทำให้มีปมด้อย เมียหลวง อย่าห่วงบ่อยๆส่วนเมียน้อย
เมียน้อยเหรอ เป็นเมียหลวงได้ไหม
ไม่ได้
เป็นเมียน้อยเหรอ
เมียหลวง อย่าห่วงบ่อย เมียน้อย อย่า
ทำไมล่ะทำไมฉันต้องเป็นเมียน้อยอะฉันไม่เข้าใจเลยอะ
มาฟังเมียน้อย อย่าบ่น อย่ามาพูดจู้จี้ ไม่งั้นจะมีสักสี่ห้า คน
หล่อซะด้วยมีตั้ง 4-5 คนใช่ไหมหลบไปเลย
แค่นี้ไม่พอเหรอเนี่ย เดี๋ยวนี้
โดนตบสักหน่อยใช่ไหม
ช้าก่อน
เดี๋ยว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ใจเย็นก่อนมันต้องมาต้นทางแล้ว
และพบกับ
อะไรกันเนี่ย
ท่านพ่อ
พระเอกนิสัยดีมีมารยาทครับ
ไม่เกรงใจพ่อ
ไม่ยอมนะ
พระเอกสมพลหอมหวนสาม
เรื่องผู้หญิงอย่างเดียวเลยนะเราเนี่ย
รับบทเป็นเนมินทร
คือฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่ท่านพ่อ
พ่อของพลมินเยิงและเสมิงยา
เจ้าอย่าให้ใคร มาดูถูก ไปเลยนะลูกของพ่อ
พ่อ ฉันไม่ยอมนะพ่อนะ
แหม ล้วงเข้ามาพ่อหายใจแวบเลย
พ่อ
นี่
จัดการให้ฉันนะพ่อ
แล้วจับขามี
พ่อเขายิ่งไม่ค่อยสบายอยู่
หันทางนี้ดีกว่า
ผู้ชายมีน้อย
ใจเย็นนะลูกนะ เจ้าอย่าให้ใคร มาดูถูก ไปเลยนะลูกของพ่อ ไอเรื่องรัก เจ้าจงรอ อย่าผิดข้อ ผิดศีล จงเอาวิชา ความสามารถ ไว้ช่วยชาติ แผ่นดิน เข้าใจไหม
ข้าเข้าใจที่ท่านพ่อพูดทั้งหมดแต่ว่าข้าไม่ได้คิดที่จะทำเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นเลยนะครับ
ถ้าแบ่งไม่ลงตัวก็ยกไปให้พ่อคนหนึ่ง
พ่อไปรับเบี้ยก่อน
เชิญพระเอก สมพล รับ รางวัลน้ำใจจากท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับ
มานั่งนี่เลย มานั่งนี่ นี่ยังจะไปนั่งข้างผู้ชายเขาอีกนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณคุณป้าพรนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีของบ้านไม้หอมอีกหนึ่งท่านครับ
พ่อ ฉันไม่ยอมนะพ่อ ยังไงฉันก็ต้องได้พี่เขาไหนๆแล้วผู้หญิงก็มีสองคนพี่เขามีคนเดียวฉันขอเป็นเมียเขาอีกคนนะพ่อนะ
ไม่ ตกลงยอมหรือไม่ยอมเนี่ย ยอมหรือไม่ยอม
ยอมก็ได้มีคนเดียว
และเป็นเวลาเดียวกันกับกองทัพแห่งพม่าใต้
ยอมมาแล้วใช่ไหม
ในนามขององค์กษัตริย์อารองยา รีพากองทัพเข้าสู่แผ่นดินพม่าเหนือ
จะไม่มีคำว่าทาสอีกต่อไป ถ้าแม้นพวกเจ้าทัพหน้า ยอมศิโรราบให้ข้าเข้าสู่ทัพหลวงข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า
อลองยา เจ้าตกต้องเป็นเมืองขึ้น คิดจะปลดแอกออกจากบ่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกข้ามีลูกชายผู้แข็งแกร่งสามารถจะต้านทานทัพเจ้าไว้ได้ เจ้าคงจะไม่ถึงเมืองหลวงเป็นแน่ ลูกพ่ออย่าไปยอมแพ้มัน
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อจะดูแลเอง
ข้า
ผู้ชายทั้งนั้นเลย
ติดตามชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีครับว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรในท้องเรื่องยุพราชพ่ายรัก